สวัสดีค่ะ ทักทายคือเก่านะคะ เอฟ ซี น้องหลานะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัว YouTube ค่ะนะคะ ทักทายกันคือเก่าเนาะนะคะ วันนี้อาจจะเสียงเบาหน่อยนึง <laughs> แต่กี้ลงไปไหว้พระมาฝนก็กำลังสิมาเขียวมาอีกแล้วนะคะ เขียวมาอีกแล้ว ฝนยังเขียวเลยสิตกแน่นอนนะคะ พี่พ่อก็เสียงแหบเสียงแห้งโอ้ยนะคะมาคุยกันเรื่องน้องหลาคือเก่าเนาะนะคะ พี่พ่อสินั่งทำคลิปอยู่สี่แหละนะคะ นั่งทำคลิปเกี่ยวกับน้องหลาอยู่นั่น เบิ่งแล้วช่องนู่นช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้หลายๆอย่างนะโอ้ยนะคะ มีอยู่แบบก็มีหลายๆช่องนะที่ความคิดบ่ตรงกันเนาะความคิดที่ว่าอิจฉาริษยาความคิดที่ว่า คนเขาคิดมาโดนแล้วเนาะพี่พ่อก็บ่ได้จะว่าจังใดเนาะเขาคิดมาแบบนี้โดนแล้วคนคนนี้เนาะนะคะผู้ชายต้องนี้นะคะสองผู้ชายดอกนะคะว่าแต่ว่าสองผู้หญิงผู้ชายนั่นแหละคือกันนั่นแหละนะคะ แต่ว่าเน้นไปต้องผู้ชายนะคะมาเว้านะคะอิจฉาริษยาแม้กระทั่ง เอฟ ซี อิจฉาริษยาแม้กระทั่ง เอฟ ซี ของน้องลา เอฟ ซี น้องลาเขาหลายเนาะนะคะเขาหลาย เขาหลายแล้วทีนี้อิจฉา เอฟ ซี ของน้องลา หาว่ามาอวยน้องลาหลาย ความคิดตื้นแท้ๆเนาะตื้นตื้นพี่พลอยว่าอ่า แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อมาดอกแต่ว่าเขาเอ่ยบ่ได้นะเข้าใจบ่พี่พลอยก็หูเลยนะคะ ว่าเอ่ยไหนมีนักร้องคนหนึ่งมีอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละว่าซั่นเด็ก อ่านักร้องนะมันมีหลายคนมันมีหลายคนอยู่แต่ว่าเขาเน้นมาที่คนคนเดียวนี่แหละว่าซั่นเด็ก เน้นที่คนคนเดียวนี่แหละคนนี้แหละนะคะสิพื้อไผล่ะนะ เออว่าแบบเน้นมาแบบอวยกันแท้อวยกันแท้อวยกันว่าว่าซั่นเด็กโอ้ยแบบว่าโอ้พี่ว่าก็บ่เข้าใจอิจฉาแม้กระทั่ง เอฟ ซี พ่อก็เลยงง พี่พ่อก็เลยงงพ่อใหญ่คนนี้นะ พ่อใหญ่อีหยังนี่แหละนะคะหูจักกันอยู่ดอกเนาะนะคะโอ้ยตายตายตาย แต่ก่อนเนี่ยมันบ่มีดอกว่าซั่นนี่มันหากะมามีนี่ล่ะว่าซั่นนี่เพิ่นเว้าเด้แต่ก่อนเนี่ยมันก็บ่มีดอกนะคะมันหากะมามีเนี่ยมีนักร้องคนเดียวนี่แหละนะคะมีอยู่คนเดียวนี่แหละนักร้องคนนี้แหละนะคะอ่าแต่ก่อนบ่มีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีมีนักร้องคนนี้แหละปัจจุบันนี้แหละนะคะว่าซั่นนี่ อวยกันแท้นะคะ เอฟ ซี ว่าอวยกันแท้พี่พ่อก็เลยงงว่าเอ๊ะเขาคิดจังไดเนาะนะคะพี่พ่อก็ยังคิดอยู่ว่าเขาคิดจังไดเนาะจิตใจเขาเป็นจังไดเนาะนะคะแม้กระทั่ง เอฟ ซี นะคะก็ฮักไผตอบไผนะคะแม้แต่ว่าเขาเขาบ่ฮักเขาก็บ่อวยคุณบ่ได้ฮักเขานะคุณบ่ได้ฮักคุณก็ยังบ่อวยเลยแต่ว่าคุณก็บ่ได้บ่น่ามาเว้าคุณบ่อวย ก็บ่น่ามาเว้าแต่ว่า เอฟ ซี เขาฮักเขาฮักน้องลาเขาว่าน้องลาเป็นคนดีบ่ว่าไผบ่ด่าไผมีแต่ถูกกระทำมีแต่พวกเจ้าน่ะด่าเขาว่าเขาสารพัด อ่าตอนนี้ลามไปหา เอฟ ซี แล้วบัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้ยอมเด้อเฮ้ย เออ เฒ่าแล้วพ่อใหญ่เจ้าน่ะเฒ่าแล้ว เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แด่บ่มีไผเขาข่อยฟังแล้วนะคะคำบอกของเจ้านี้นะเป็นคนที่ว่า แหลกเหลวน่ะ เว้าเนี่ยบ่มีที่จุดยืนเลยก็เพราะฉะนั้นน่ะเจ้าถึงบ่มีที่จุดยืนเจ้าถึงบ่มีจุดยืนเจ้าเฮ็ดอีหยังเจ้าก็ล้มเหลว มึงพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เฒ่าเนี่ยก็บ่เฒ่าเท่าใดดอก แต่ว่าความคิดนี่โอ้โหต่ำตาแท้พ่อใหญ่เนี่ย บ่เข้าใจหาความคิดที่ดีๆแด่คิดที่ว่าสร้างสรรค์แด่บ่ว่าหมกมุ่นได้ว่าความอิจฉาเป็นผู้ชายอหย่างมาอิจฉาริษยาจังซั่นหึ เป็นผู้ชายแบบไหนวะน่ะหึไม่อิจฉาริษยาแม้กระทั่ง เอฟ ซี เอฟ อิจฉาริษยาแม้กระทั่ง เอฟ ซี ของน้องหล่า ข้อยก็งงคือกัน เขาไปเฮ็ดอิหยังให้เขาฮักน้องหล่า เขาฮักน้องหล่าเพราะว่าน้องหล่าบ่เคยว่าไผ น้องว่าหล่าเป็นคนถูกกระทำตั้งแต่มื้อแรกมาแล้ว เจ็ดแปด เดือนมาแล้วถูกกระทำมาตลอด เข้าใจซะเด้อนะคะเจ้าน่ะ เออเป็นผู้ชายก็เปล่า จิตใจคือผู้หญิง จิตใจคือลูกเจ้าน่ะ คือเมียเจ้าน่ะคือแม่เจ้าน่ะ หูหูจะหูบ่ว่าน้องหล่าก็เป็นผู้หญิง ผู้ใหญ่ก็นี่ก็ตายข้อยอยากหัวยังว่าโอ้ยเข้ามาดิโหอิจฉาแม้กระทั่ง เอฟ ซี ยังว่า เอฟ ซี เอฟ ซี กับ เอฟ ซี น่ะมันมีแต่ก่อนเนี่ยสมัยก่อนบ่มีดอกว่าซั่นเด้สมัยก่อนบ่มีดอกการอิจฉาริษยาบ่มีดอกนะนักร้องก็หลายหลายสมัยก่อนก็บ่มีการอิจฉากันมันมาเพิ่งมามีการอิจฉากันนี่ล่ะคนเดียวนี่ล่ะว่าซั่นเด้โอ้เว้ามาคำนี้เลยมันหาก็มีเพิ่งมาอิจฉากันนี่ล่ะคนเดียวนี่ล่ะจังซี่ทำให้เสียว่าซั่นเด้ป๊าดนะคะ กระทั่งเขาหักไขตอบไขก็ไปว่าเขาหาว่าเขาเสียว่าแสดงว่าพวกเขานี่นะคะ อ่าเนี่ยฉันนี่แหละกับ เอฟ ซี น้องหล่าคือกันนะคะแสดงว่าฉันก็เสียโอ้คิดไปเองโลดเด้อนะคะคิดไปความคิดของคุณต่ำๆของคุณไปเด้อนะคะ บ่มีไขก็นั่นคุณฉันเห็นคุณเว้านะโอ้ยนะคะ เว้าไปก็เว้าไปเว้าไปเว้าไปนะคะเว้าเม่นไปก็เม่นม้านะคะ ไอ้ปากกะลิ้นกระจุกปาก <laughs> ไปเห็นเว้านะลิ้นกระจุกปากนะคะลิ้นกระจุกปากไปน้ำบินจุกปากไปน้ำนะเว้าไปแล้วนะคะเว้าแล้วก็เว้าโอ้ยเว้าไปแล้วคือพออยากเป็นตายจากหัวนี่ไม่ได้เว้าอย่างเด้อนะคะไม่ได้อิจฉาริษยาอย่างดอกนะคะอยากมาเว้าให้ฟัง แม้กระทั่ง เอฟ ซี ก็ยังต้องไปอิจฉาเขา เอฟ ซี ก็เป็น เอฟ ซี ของน้องลายต่างหากนะคะสมัยก่อนมันบ่มีสมัยก่อนบ่มีดอกนะคะนักร้องก็ดังหลายหลายบ่มีอิจฉากันอย่างดอกนะคะมันมันหากะมีนี่แหละคือมามีคนเดียวนี่แหละว่าท่านี้โอ้เสียเลยนะคะเออนะคะบ่ได้ว่าเสีย เอฟ ซี เด้อนะคะเสียเจ้านั่นแหละนะคะเฮ็ดให้ เอฟ ซี สังเจ้าทุกมื้อนี้ เอฟ ซี พลังบวกบ่มีไผตอบเจ้าเลยหูหูแต่เด้อนะคะเขาเอามาเว้ากันว่าเจ้า <coughs> เจ้าน่ะเป็นคนอิจฉาริษยายิ่งจิตใจยิ่งกว่าผู้หญิงอีกนะเจ้าน่ะ บ่เป็นผู้หญิงในจิตใจเจ้าน่ะความจริงอะน่าจะเอาเอาผ้าสิ้นมานุ่งน่ะเจ้าน่ะ เอ้ยพ่อใหญ่เจ้าน่ะบ่สมควรเลยที่ว่าสิมานุ่งกางเกงที่ว่าเว้าเว้าไปเว้าไปก็บุยปากไปจังซั่นน่ะน่าจะเอาผ้าสิ้นมานุ่งคนอย่างเจ้านะ ข่อยเว้าจังซี่ล่ะเด้อนะคะข่อยเว้าตรงนะคะเพราะว่าข่อยได้ยินมากับปากนะคะยินมากับหูนะคะ อ่านะคะเอาผ้าสิ้นมานุ่งอะดีแล้วนะคะอิจฉาริษยาอิจฉาริษยาแม้กระทั่ง เอฟ ซี ที่เขามาหักน้องหลาว่าซั่นข่อยก็เลยงง คอยเป็นตาอยากหัวนะคะ ที่แรกว่าเดี๋ยวบ่บ่บ่มาเว้าหรอกนะคะเพราะพอดีไปได้ยินพอดีข้อยก็เข้าไปแอบฟังคือกันเด้อนะคะข้อยก็แอบไปฟังว่าเจ้าสิเว้าจังใดเออนะคะคิดว่าสิเว้าหลังอื่นอย่างอย่างอื่นสิบ่วกมาหาน้องหลานะคะ ตอนนี้วกมาอีกแล้วนะคะ แต่บ่มีแล้วก็วกมาหาน้องหลานั่นตัวนะคะอ่านะคะ เดี๋ยวมันก็อับคือเก่านะคะ เดี๋ยวมันก็ลงคลองคือเก่านั่นแหละนะคะไอ้พวกที่ว่าน้องหลาน่ะตกคลองกันหมดนะคะ ตกมาตายกันหมดนะคะข้อยบ่เห็นใครมีสำเร็จเลยนะคะ เจ๊งกันหมดนะคะ นี่ก็ที่มีอีกแล้วเด้อนะคะ นี่ก็ที่มีอีกแล้วนะได้ยินว่า ได้ยินว่าก็จะมีคนจ้างหมอลำจ้างอหย่างประมาณนี้นะคะ <laughs> เอาอันนี้บวานะคะบวานะคะพี่พลอยก็สิเข้าไปฟังน้ำนะคะที่เข้าไปฟังน้ำคนที่ว่าสิจ้างหมอลำนะคะที่จ้างหมอลำคณะโน้นคณะนี้นะคะแล้วก็จะเอานักร้องรับเชิญไปขึ้นนักร้องคนนี้ว่าซ่านะคะ พี่พลอยก็ตายจากหัวเนาะเอาโลดเด้อเฮ็ดให้จริงเด้อนะคะ พี่พลอยจะได้ติดตามน้ำนะคะอ่ามีเด้อนะคะที่ว่าจิจ้างหมอลำนะคะที่มาแข่งกับน้องคำลานี่นะคะ <laughs> เอาเอาโลดเด้อนะคะที่รอฟังอยู่เด้อนะคะ อยากฟังอยากเบิ่งนะคะ อยากเบิ่งผลงานเนาะนะคะพี่พลอยก็สิฟังอยู่เนาะที่เบิ่งอยู่ที่ติดตามอยู่เด้อนะคะอ่าว่าที่ว่าจ้างหมอลำที่มาแข่งกับน้องลาว่าจังนี้นะอ่าบ่ได้เว้าดอกคำว่าว่าแข่งกับน้องลาว่าขอสิเฮ็ดหมอลำว่าจังนี้นะอาจ้างคณะโน้นคณะนี้อ้าวเอาโลดนะคะ เอาโลดนะคะ ตามสบาย เพราะว่าที่ได้ติดตามที่ได้ฟังบ่แม่นอีหยังดอกจะได้มาคุยกันฟังที่ว่าเออถ้าเขาดีก็ดีแล้วนะอย่าให้ตกมาตายเด้อนะคะ คิดว่าคนที่คิดดีแบบนี้เด้อนะคะ ที่รอฟัง